คำวัด โดยพระธรรมกิตติวงศ์ราชบัณฑิต เรื่องผ้าไตร ผ้าไตร หมายถึงผ้าสามผืน เป็นคำเรียกย่อมาจากคำว่าผ้าไตรจีวร ได้แก่ผ้าจีวร ผ้าสบง สังฆาติ ผ้าไตรนิยมเรียกย่อๆว่า ไตร เฉยๆก็มี เรียกละเอียดไปอีกเป็นไตรเต็ม ไตรแบ่งก็มี ไตรเต็มคือผ้าไตรที่จัดรวมกันไว้เป็นชุดครบทั้งสามผืน เหมือนผ้าไตรที่นิยมถวายกันโดยทั่วไป ไตรแบ่งคือผ้าไตรที่จัดไว้ไม่ครบสามผืน มีเฉพาะผ้าจีวรกับผ้าสบงรวมสองผืน ไม่มีผ้าสังฆาติ ไตรแบ่งนี้ใช้ในกรณีบรรพชาเป็นสามเณร เพราะสามเณรไม่ใช้ผ้าสังฆาติ และนิยมจัดถวายพระตามจำความจำเป็น ด้วยผ้าสังฆาติมีอายุการใช้ยาวกว่าและใช้น้อยกว่าผ้าผืนอื่น